โสลิปงเหยา ไหลหลง
สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลัง
เนี่ย
อย่าแปลกใจว่าทำไมเราอยู่กันแค่นี้อีกสองคนไปไหนวะเพื่อน
อีกสองคนเตรียมฉากหนึ่งมาเขาหลอกว่าเราเป็นโจรแล้วก็เข้ามารับเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นไปในบอส
มึงก็ไม่เอา
จะมาพูดถึงพี่ตอนนี้แหละชิบหาย
เอาใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ทำไมทำไมถึงไม่มาหายไปเฉย
ก็ เอาก็ต้องถามพี่ตัดผมตรง
อ่ะไอ้มิวเลตไงเฮ้ยลองลองลองวิ่งวิ่ง
มิวเลตไม่รู้จักวะ
วิ่งเล่นไดโนเสาร์ดิ อุ้ยพิเทิร์นลูกพิเทิร์น
ป๊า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 เหมือนนกป๊าป๊าพ่อเหมือนนกกระตั้วเปียกน้ำอีก
เหมือน
เอาวันนี้บอกเลยว่าเห็นชื่อคลิปหรือว่าเห็น thumbnail แล้วได้เห็นว่าเรา X กับช่องใคร
อ่า
ไม่คิดว่าจะมาด้วยนะครับผมขอต้อนรับช่อง
อืม
HIWWHEE
เย้
เอาสบอน
ตอนแรกบอกว่าอะไรรู้ไหม
กูอยู่นี่
เขาบอกว่าช่องเราแตกต่างกันมาก เออเหมือนมาก
เออ
อีดอกเอาอะไรมาต่างเอ่ย
เหมือนแฟนกันเลย
เฮ้ยเหมือนจริง จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ช่องสองช่องเราเนี่ยไม่น่าจะมาโชว์จอนเจอกันได้นะ
โช
โชว์จอน
จรโช
ยากมากอ้าวมึงไม่โชว์มึงจะเห็นไหมล่ะ
จรอ่ะ
ไม่น่าจะพบมาปากกันได้นะเพราะว่าเราแตกต่างกันมากเลย
รถละ
แต่เราความชอบต่างกันแต่ว่าเราชอบกินเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่ะงั้นเรากินกันเลยดีกว่า
อุ้ยเดี๋ยวได้อิ่มตาย แต่ที่ออกไปความชอบเราต่างกันแต่ว่าเราชอบกินเหมือนกัน
เออ
เหมือนนี่เลยครับวายเราอยู่คนเดียวเลยกูวาย
ว้ายอะไรเนี่ย
นี่ไงครับผมยำยำสูตรเด็ดแซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน ขอขอบคุณด้วยเขามาเป็นสปอนเซอร์เราในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นก่อนใดก่อนจะเล่นอะไรต่างๆนานาไปทานยำยำสูตรเด็ดกัน โอเคเมื่อสักครู่นี้คนทุกคนได้ทานกันเรียบร้อยแล้วบอกไว้เลยว่าเด็ดเกินต้านนะครับผมเพราะการรวมตัวผสมผสานที่เข้ากันอย่างลงตัว บะหมี่กึ่ง
เอาโค้กไง
ไม่รู้จะพูดอะไรตกใจครับเขาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำสูตรเด็ดที่เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม ที่สามารถดูดซับน้ำซอสที่มาจากเครื่องปรุงและน้ำมันได้อย่างดีเลยนะครับผมทำให้รสชาติอร่อยเด็ดเกินต้าน จะมีอะไรอยากพูดไหมครับ
และนี่ครับผมยำยำสูตรเด็ดเห็ดทัฟเฟิลซอสครีมปู
นี่
นี่เลย
และนี่อะไรครับนี่ฝั่งนี้
และนี่ยำยำสูตรเด็ด spicy lobster แซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านมากแม่
อร่อยนี่ยังแดกไม่หยุดเลยนะนี่นะ
พวกฝั่งนั้นน่ะเขาแบ่งกันกินแต่อีนัทกินคนเดียว
เออไอตึกเลยตึกโตอย่างไงตึกโตอย่างไงตึก
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะยำยำ
โอเคครับโอเคครับเรามาลงกันแบบนี้หลังจากมีกิจกรรมให้เล่นกันวันนี้ มีเกมนะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว้าย ไอ้กูไม่เอาไม่ไป เราไปไหนเนี่ย ไม่ไป ไม่ไป โอ๊ยเจ็บโอ๊ย ว้ายอยากจะไปวิ่งกลางแดดเหลือเกินว้ายกลับมาทำไม
พูดเลย ไอ้โดนเลยเนาะขอข้างบนนะ พี่พี่เน้นคอมาไหลพี่ชอบ พี่ไม่อยากโดนจับเลยอะ
โอ้ไม่อยากโดนจับเลยโอ้ยปล่อยตัวข้าไปเถอะแต่อย่าปล่อยโอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยปล่อยเถอะเนาะ
อย่าเพิ่งปล่อย เอ้ยปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า
ไม่เอาไม่ข้าไม่อยากโดนปล่อย
เออไม่อยากโดนปล่อยเลย
โอ้ยโดนจับมาทำไมเนี่ย
เออไม่อยากไม่ชอบเลย
โอเคเล่นกันมานานแล้วไอ้จิพายกูเอาจริงกันนะ
เฮ้ย
ว่าดุขึ้นมาทีมึงเป็นใครเนี่ย
ไม่ดูได้ไงล่ะกูเป็นหัวหน้าโจร
เฮ้ย
คนที่มึงเห็นเมื่อกี้นี่แหละคือโจรนกกระจอก กูเป็นหัวหน้าโจรพวกมึงทุกคนนะมีอยู่สองเรื่องที่มึงต้องรู้
ค่ะ
เรื่องแรกเพื่อนของมึงสองคนหายไป
วิโรจน์อ่ะดีไม่
หายหายไป
แบ่งค่าตัวน้อยลงเออไปได้เลยเอาไปเลย
ไม่เราเราต้องตกใจเพื่อนหาย
เกิดการเกิดการออก
กำลังใจนะ
แล้วเรื่องที่สองข้าจะมาเปิดตัวเมียของข้า เปิดตัวเมีย
หลอกมานานแล้ว
เอ้ยหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้หลบได้เว้ย
ไอ้นี่ผัว
เอาหัวหัว
อ๋อ
นี่ผัวนี่ผัว
ให้ถามคำเดียวนะเป็นโจรเป็นหัวหน้าไม่เลือกอ่ะเยอะเลย
ใช่
คือมาก่อนก็ได้ก่อนไง
อันนี้
แล้วเธอเป็นเพื่อนฉันเธอเป็นหัวหน้าโจรได้ยังไง อีนี่ก็สนุกกับการตบเกิน
ใจเย็นก่อนเอาวันนี้ถ้าอยากช่วยเพื่อนกันไหมสองคนที่หายไปอ่ะ
ไม่
นักก็เลิก
ช่วยได้
ยอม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 
ช่วยได้
ยอมยอมยอมก้นหน่อย
เอาอยากช่วยดิอยากช่วย
โอเคอยากช่วยเอาไปถามไปถามไป
ถ้าอยากช่วยเพื่อนผมจะมีสามเกมให้เล่นไปเล่นกันเลยไหมต้องผ่านทั้งสามเกมเลยนะต่อสู้กับกับกับเออผัวและเมียในคู่นี้นะ
อ่า
ถึงจะช่วยเพื่อนได้เหรอ
ถูกต้องโอเคจะมีอยู่สามเกมที่ต้องเล่นกันไปดูเกมแรกกันเลย เกมแรกในโอฮาน่าเขาเรียกว่าโป้งโป้งชึ่งนะครับ
ค่ะ
โป้งแรกจะอยู่ในรถโป้งหนึ่งจะอยู่ตรงนี้คอยทำท่าจะใส่หูฟังคุยกับคนในรถแสดงว่าคนอื่นจะไม่ได้ยิน
อ๋อ อ๋อ
ข้างในจะมีเป็นหมวดสัตว์นะครับสมมุติว่ามีคำว่าม้าไอคนนี้ห้ามพูดต้องทำท่าอย่างเดียวเราทั้งหมดทายว่าคือตัวอะไร
อ๋อ
สิบข้อทายถูกเกินเจ็ดข้อผ่านไปเกมต่อไปได้เลยตอนเป็นคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมไปในรถเอง
โอเคเชิญครับ
ผมอาสาอาสา
เชิญครับ
ในรถ
แต่สำหรับคนนี้นะครับถ้าเกิดเขาใบ้ไม่ดีสามารถเราเปลี่ยนได้เลยนะ
ค่ะ
เจ็ดข้อทายถูกนะครับจะมีไปในรถ
โอเค
ไม่ละอันอยากถามอีกอันนึงอีเมียเนี่ยให้มายืนเฉยๆไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อ้าวเต้นสิ
แต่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 แป๊บนึงนะแกเปิดอันนี้เลยแต่
อันนี้ลูกกระสุนออกอยู่นะคะตายหมดนะ
เวลา
ปัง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 
เกมแรกเริ่มครับ
แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ อืม
อะไรเอาละฮะดูว่าทำท่าอะไรครับ
ตะบอลทำทำท่าแบบว่าทำให้ตัวเองน่ากลัวทำให้ตัวเองดูน่ากลัว
เสือ
ผี
หมี
อุ้ยน่ากลัวเกิน
อะไรนะดึงดึงผ้าตรงหน้าอกดึงผ้าตรงหน้าอก
กระสือกระหัง
อะไรอ่ะผีร้อน
อันนี้คืออะไรนอก
ผีกระซักตัว
นอก
อะไรอ่ะ
คิงคองผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อถูกต้อง
ผีกับเสื้อ
ไอ้ตรงเนี้ยมึงรู้ได้ก็คือผีเสื้อกูนึกว่านอกออกหรืออะไรเนี่ยกูว่าเดาสัตว์อะไรมีอะไรตรงนี้ยื่นมา
เออ
เสื้อแล้วก็
ไม่จริงอ๋อนี่ก็ผีเหรอ
อุ้ยน่ากลัวเกิน
อะไรนะ
โอเคคำต่อไป
โอ้โหย มือเยอะๆเรื่อยๆมือเยอะๆเรื่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ลำอ่าคือมึง
ปลาหมึกปลาหมึก
ๆเฮ้ย
สวยด้วยฉลาดด้วย
เก่ง
สวยด้วยฉลาดด้วย
คำต่อไปเปลี่ยนคนใบ้นะครับ
ทำไม่ดีนะตูนอย่าเสียชื่อเสียงเราตอบคางคกไฟค่ะ
ไม่มีเลย ยังไม่ทำอะไรเลย
โอเค
ยัง
อ่าทำมือตีปีกทำมือตีปีกแล้วยกคอ
อีเห็นนกกระแต
นกกระยาง
ยกคอหน้าหลังยกคอหน้าหลัง
เฮ้ยอย่า
ยังไม่ถูกนะครับ
เต่า
อีแรงถูกนะครับ
โอ้ย
นกอีแรง
อะไรอุบาทไม่ตอนเดียวอุบาท
แต่ท่าชัดมากนะครับ
ไล่จิกไปเรื่อยไล่จิกไปเรื่อยไล่จิกไปเรื่อย
ท่าชัดมาก
ไก่
ไก่ถูกต้อง
โอ้โหมันน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วปะวะ
ไก่
มันไม่เหมือนไก่ลองทำใส่กล้องใหม่ หนูเหมือนข้างเข้าจากจีนลูก
โอเคคำต่อไป
ทำมีกล้ามมีกล้ามมีกล้าม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คิงคอง
กระเทยไม่กินยาคุม
อุรังอุตังอุ้ยอุ้ย
กระเทยเก่ง เฮ้ยเราตังโสเพณี
ซันนี่ยังไม่ถูกนะครับ
เอ่อแม่มาขอของเจี๊ยบปูเหรอ
เฮ้ยปูถูกต้อง
เอ้ย
ปู
แค่นี้จบแล้วอี
เขาบอกทำเขาไม่ได้บอกกูว่าปู
หนูเก่งอ่ะลูก
เขาบอกทำกล้าม
อ้าวคำต่อไปมาเลย
โอ้ยทำเอามือพนมเอามือพนม
เอาแล้วครับ
แม่ชีลอยน้ำแม่ชีลอยน้ำ
ปลายมือชี้ออกจากตัวแล้วทำเหมือนแบบว่าเลื้อยๆเลื้อย
งูกระดิ่ง
ปลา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 ไหล
ๆแล้วทำท่าเนี้ยไปอุ้มคนทำท่านี้ไปอุ้มคน
ท่าชัดนะครับ
เฮ้ยทำอะไรเย็ดผสมพันธุ์สดผสมพันธุ์เทียมอะไรปลากดปลากดปลาอะไร
อะไรวะ
ปลาหลดปลาลัด
ปลาโลมาปลาโลมาถูกต้อง
เราไม่ต้อง
แป๊บหนึ่งครับ
มึงทำเขาให้กูอุ้มอ่ะ
เขาบอกอะไร
ปลาโลมามันช่วยคน
ปลาโลมามันช่วยคน กูว่าไม่ผิดที่มึงอะผิดที่อีนั่นน่ะ
คำต่อไปมาอันนี้เปลี่ยนเป็นมึงใช่ไหม
เป็นกู
คำต่อไป
เดี๋ยวมีมีเก้าอี้อยู่ข้างหลังว่ะเออไปเอาเก้าอี้ข้างหลังไปเอาเก้าอี้ข้างหลังมาขึ้นมาขึ้น
เอาปากกา
เฮ้ย
ยีราฟ
ไม่ใช่ฮะ
กระโดดลงมาทำท่าล่อนกลางมือกลางขาทำท่าล่อน
คิดสั้น
ไม่ใช่ฮะ
แมวน้ำ
ท่านี้ชัดสุดแล้วท่านี้ชัดสุดแล้วไม่มีท่าไหนแล้วนะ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 
แล้วเขาแบแบบูทำไมนะ ทวิตตี้
กระลอกบิน
มีชื่อนะฮะกระรอกบิน
ชูก้าชูก้า
จูก้า
ดู
อะไรเด้อ
อะไรเด้อ กระรูด
ชูก้ารูนโอเคครับต่อไป
อุ้ยอันนี้ง่ายเลย หมอบลงไปหมอบลงไปห่อตัวทำตัวเล็กคุกเข่าคุกเข่า
หมาหมางง เป็นอะไร
ข้อต่อไปข้อนี้ถูกคือชนะเลยนะครับผมเปลี่ยนเกมนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ควาย ไอ้ควาย
หอยทาก
วิ่งเร็วๆวิ่งแถวนั้นน่ะทำคานเร็วๆอ่ะคานเร็วๆแถวนั้นน่ะ
ไอ้ที่คนพูดมันยังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยยากว่ะเอาหนวดเอาหนวดสามเส้นหนวดสามเส้นวิ่งวิ่งจี๊ดจี๊ดวิ่งจี๊ดจี๊ด
แมว
แมว
ไม่ใช่แมลงสาบ
กบแมวแมวกบ
ยังไม่ถูกครับ
ลงท่อมึงต้องหาท่อลงเว้ย
ก็จะเอาท่อจากไหน มึงบอกให้ผมลงท่อ
เฮ้ยตัวอะไรลงท่อตัวอะไร
หนู
ตัวอะไรลงท่อ
หนูถูกต้อง เฮ้ยหมายโอเคเจ็ดข้อถูกแสดงว่าเกมนี้ผ่าน ดูเกมต่อไปกัน
เห็ดทัฟเฟิลหอมละมุนซอสครีมปูที่เข้มข้นจากเนื้อปูความลงตัวตัดเลี่ยนด้วยกลิ่น herb จากใบพาสลีย์ทานได้ไม่มีเบื่อรสชาติซอสเข้าเส้นอร่อยเด็ดเกินต้านต้องลองรสชาติอร่อยไม่ซ้ำใคร
เกมนี้ครับคุณเมียครับ
ค่ะ
เคยดูไหมครับเกมนี้
เคยดู
ชื่อเกมว่า
เปิดทายใจ
ชื่อเกมเขาแบวเลย
ไม่น่าล่ะเป็นผัวเมียกันอ่ะมันเหมือนกันเลยอ่ะ
เกมใช้เสียงใบ้คำกติกาคือง่ายๆห้ามใช้มือใช้ได้แค่เสียงห้ามใช้หน้าตาด้วยเปิดมาเจออะไรใช้เสียงพูดออกไปใช้เสียงซาวของมันเพื่อให้ทีมตอบว่ามันคืออะไร เป็นหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีอยู่ยี่สิบข้อถูกให้ได้สิบข้อก็ผ่านเกมนี้ไปเลย
ว้าว
ตัวแทนครับผมใครอยากเล่น
มีนมีนก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ยี่ได้โหนะ
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตารีด
นี่เปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
ไอ้ไม้ขีดไฟ
ง่าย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 
ตัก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 
เฮ้ยนี่ป่ะ
เย็บผ้าจากเย็บผ้า
ยังไม่ถูกครับ
รถไฟ รถไฟ จังหวะลิซ่าน้องลิซ่า อ้าวน้องลิซ่าจะปอกแป๊ก อะไรวะ พิมพ์ดีด
มันต้องมีตึกครึ่งด้วย
เอาอีกแล้ว
ทีวีทีวี
รวมรวม
รวมเลย
อุ้ยโหชัดเลยชัด มนุษย์หมาป่าเหรอ
เฮ้ย
มนุษย์หมาป่า
ถูกแล้ว ไม่เดี๋ยวนะแล้วคนนั่งไม่ถ่ายเหรอ
ไม่เราเข้าใจไฟฟ้าตรงไหนวะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
กูเพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ
มึงไงอ่ะ
มันมีง่ายง่ายง่าย
ของมันติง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 
อ๋อโนเกีย
รู้ได้ไง
โอ้ยกว้างอ่ะมันกว้างเลย
ตูม
เกีย เกีย
ถูก
ถูกเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าคืออะไร
เล่นใหญ่ต้องเล่นเก่งเก่งเก่งมากเลย
โอ้โหอันนี้ไม่แน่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 ซอก
กูชอบได้เจออะไรเงี้ย
ซอก
ตัวม
ข้ามไหม
คือตูนง่ายมากตูนง่ายมาก
ข้ามข้ามไปก่อน
อะไรนะเหอะอะไรคือซ็อกพี่
จะโคเสียงนั่งเปลี่ยนให้ทีมทีมทำเสียงบ้าง
อ๋อ
อ่าโอ้ยสบายเลย
ปึ้งเฮ้ยวีวอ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 
รถ ambulance เก่งเก่งเครื่องดูดฝุ่น พัดลม ไดร์เป่าผม
เอาละเอาละ
โอ้โห
ยำยำสุดเด็ดยำยำสุดเด็ด
ที่เธอเคยบอกฉันอยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ไม่ได้
ต้องได้กิน Spicy Lobster และเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูยำยำสูตรเด็ดแซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านยำยำ
ไปเก่งไปเก่ง
เก่งเกินง่ายวะง่ายวะ
อ่า
อะไรวะ
ไก่ลวนปะไก่ลวนปะ
ได้แล้ว
ไก่ลวนหิวเหรอ
ติดติดตึง
ติดติดตึงเครื่องซักผ้าเหรอ
เฮ้ย เอิง เดี๋ยวนี้กากา
ปักปักปักมวย
ไอ้รู้ปักนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้ผ่านแล้วนะอยากเล่นต่อไหม
แถมแถมแถม
ตรึง
เฮ้ย
เฮ้ยตรึงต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 รึงตรึงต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 รึง ตรึงตึงตรึง
เฮ้ย teaser หนัง เรื่องที่อะไร
ตรึง
เฮ้ย
เฮ้ยตรึงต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 รึง ตรึงตึงตรึง
เฮ้ย
ตรึง
อะไรวะ
ใครตึงลง
ชัดเลยอ่ะชัดเลยอ่ะ
มากชัดมาก
เป็นผี
ตรึง ตรึง
ตรึงเฮ้ยกีตาร์
อ่ะยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่
ผ่านไปดูเกมต่อไปกันเลย เก่งมากเก่งมาก
ด้วยความที่มันง่ายเพราะว่าทุกคนเป็นคนฉลาดทั้งหมด
ถูกต้องกีตาร์ยังไงนะ
กว่ากูจะรู้ไอ้ตึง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  อร่อยแซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน ซอสรสชาติที่เข้มข้นและหอมกลิ่น lobster รสชาติอร่อยไม่เหมือนใคร
เกมสุดท้ายครับเมีย
เกมภาษาเทพ
จ๋า
ให้ทุกคนเนี่ยพูดภาษาเทพ
ครับผม
แต่ถ้ามีใครขำก่อนก็ต้องออกไป
ออก เล่นกันกี่เกมครับ
ห้าเกม
ห้าเกมทำให้เรา
เราหัวเราะได้ถ้าจบ
เอางี้ดีกว่าอาจจะนึกภาพไม่ออกให้ผัวกับเมียลองเล่นกันสักตา
อ่า
อ่า
คือเนี่ยมันเดาสมาร์ทแบบ
ตีกูรู้เหรอ ตีกูดิ
No way
No way.
ประมาณนี้
อ่าพร้อมนะ
ใครขำออกนะครับห้ามขำนะผมสามสองหนึ่ง
ฮัจจะฮัจจะฮับะ
พูดอะไรแมน โสลิปงเหยาโสลิปงเหยา ไหลหลง
อ้าว
ปงเหยาทำไมอะไรวะ
ไปหมดเลย
แม่งปงเหยาเลยด้วย
แพ้ทางเขาอ่ะ
เออ
ห้าม
โมกำลังตีมาใจโชโม
เยอะเกิน
หลุดเมียตัวเอง
โมแบบนะใครจะสู้อานุภาพร้ายแรงนี้ได้
โอเคเกมแรกโจรชนะ เกมที่สองเริ่ม
เหมย
มันจากลิ้นปี่เลยอ่ะห้องเมื่อกี้
โลทาเวนาก็
บทเมีย
เฮ้ยเฮ้ย ใครจะไม่ไหวเกมที่สองฟังประชาชนชนะ ต่อไปเกมที่สาม
น้ำตาไหลเลย
เริ่ม
สุเมเคสราว โอ้ เชลปงหลงหนอ โอ้ยแพ้ทางว่ะ ทำไมรุนแรงวะ ฮ่า
ว้าวว้าว
อะไรวะ โอเคเกมสามเอาชนะอีกแล้ว ชนะอีกครั้งเดียวคือผ่านเข้ารอบไปนะครับเกมที่สี่เริ่ม
โอ้ยกูไม่ไร้ประโยชน์
ใช่เคยช่วยอะไรบ้างไหมมึงเนี่ย
ท่านแท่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 น
มาสิกระ
ใครชี้กระดาษวะ เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ พี่โหดว่ะ
โอเคเยี่ย
แล้วถ้าเห็นแค่นั้นเป็น
ไอ้ยังไม่เคยเจอเราเพลง
เข้าเพลงอ่ะ เจอเข้าเพลงได้ไงอ่ะ
โอเคสามเกมชนะทีมโจรแพ้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมชนะมาสามเกมรวดจะได้ไปช่วยเพื่อนเป็นตัวประกันได้สำเร็จแล้ว โอเคไปช่วยเพื่อนกันเลย ชนะเกมก็เอาเอาเพื่อนกลับไปเลย เอาเพื่อนกลับไปเลย
เฮ้ย
อะไร
กูจะมาช่วย
แต่มันมีเจอแล้วอร่อย
ได้
ไอ้ป้องกูเล่นเกมแทบตายเฮ้ย
อะไร
ป้องกลับบ้าน
ไม่เอา
โอ้ยแค่พวกพี่เหนื่อยมากเพื่อหนู
คือสองคนนี้เป็นตัวแทนกับพระราชากับพระราชินียำยำเหรอ
คือเขาโดนผมจับพวกเขามาไง
จับมาทำอะไร
จับมาทรมาน
จับมาขังคุกแบบแบบเดือดร้อนอ่ะเดือดร้อนเลยอ่ะ
เดือดร้อน
ทรมาน
ทรมานไหมกลัว
เอาตรงๆนะพวกกูดูเดือดเดือดร้อนกับพวกมึง
เดือดร้อนร้อนเดือดร้อนเลย
ไอ้แต่ก็ไม่น่าทักเลย เอาเอาคุณเอาทุกคนโดนหน้าขอบคุณฮิวอีกนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ร่วมสนุกกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมยำยำสูตรเด็ดนะผมเขาจะมีกิจกรรมสนุกสนุกที่ให้เรามาถ่ายรูปเป็นกลุ่มให้เด็ดเกินต้านคู่กับฟอง
ยำยำสูตรเด็ดเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปู และยำยำสูตรเด็ด spicy lobster
ก็บอกเลยว่ามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผมยำยำสูตรเด็ดสามารถไปลุ้นรับรางวัลนะผมได้ที่เพจ I love ยำยำได้เลย และอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะครับผมยำยำสูตรเด็ดแล้วก็แฮชแท็กแซ่บซี้ดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน
โพสต์รูปใต้คอมเมนต์บนโพสต์กิจกรรมบน Facebook Fanpage โอฮาน่าเท่านั้น
มานี้เลยนะผมเราขอบคุณยำยำหิ้วหีทีนึง แต่ก่อนจากไปผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยทราบว่าจะมีวันเกิดของสักใครสักคนหนึ่งในนี้ Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you Happy birthday to you
เป็นอะไร
Happy
birthday to
ผมได้ยินข่าวมาอีกสองวันใช่ไหม
ค่ะ
ถ่ายนี้วันที่สามสิบเอ็ด
มีนาค่ะ
เกิดวันเดียวกับกับเพื่อนพี่ผมเลย
สามสิบสามสิบอ๋อเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อีกห้าเดือนเป็นวันเกิดพี่นัท
พอแล้ว
อย่าทำเป็นเล่นพรุ่งนี้วันเกิดกุ้งเอา Happy birthday to you
ว่าเรานานนานยังดีนะนานมาแบบนี้นะโอเคผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ให้ผมด้วยไปกดกดไลค์กดติดตามหิ้วผีด้วย
ใช่
ส่วนตัวสามารถฝากกันเลยครับ
ฝากช่องจือปากกับช่องฮิววิด้วยนะคะ
ฝากเพจสบัดแปลงกับฮิวหวีด้วยค่ะ
ค่ะฝากอีสอนอ้วยกับพี่หวีด้วยค่ะ
ฝากเฉลิมศรีกับพี่หวีด้วยค่ะ
ช่องเอลิบาคอบ้าด้วยค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ออนหน้าและหิ้วหวีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
O H A N A
โอดาว